หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ
คุณกำลังฟังตลาดวายพอดแคสต์ปีที่ 3 ประจำวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 รายการที่จะทำให้คุณเข้าใจตลาดเข้าใจหุ้น และก็พร้อมสำหรับการลงทุนในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้คุณอยู่กับน้าแดงจรูนพันธ์วัฒนาวงศ์เหมือนเดิมครับ ครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายการตลาดวายพอดแคสต์ ในเวอร์ชัน Weekend นะครับเราก็จะเจอกันช่วง 1 วันก่อนวันเทรดในสัปดาห์ถัดไปนะครับซึ่งถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ปกติเนี่ยเราก็จะเจอกันช่วงวันอาทิตย์นะฮะ ส่วนวันธรรมดานะครับเราจะเจอกัน 4 วันนะครับก็เป็นช่วงค่ำๆนะครับวันจันทร์จนถึงวันพฤหัสนะครับแล้วก็ วันศุกร์เนี่ยปล่อยให้น้าแดงได้ไปพักผ่อนกันนะครับ เอาละเรามาดูภาพของตลาดหุ้นกันเลยละกันนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่ดูไม่ค่อยดีเลยนะบางคนก็บอกว่าเป็นสัปดาห์ที่กระทงเดือดนะครับหรือบางคนก็บอกว่าเป็นสัปดาห์ของ Red Friday นะก็เรียกว่าเป็นสีเลือดกันนะครับทั้งลอยกระทงแล้วก็เรื่องของวันขอบคุณพระเจ้านะ โดย Set Index ในสัปดาห์ที่ 48 นะครับก็เป็นสัปดาห์ที่เทรดกัน 5 วันนะครับ22ถึง26นะครับสุดท้ายเนี่ยตลาดหุ้น Set Index นะมันก็ไปไม่รอดจริงๆนะครับหลังจากว่ามันก็ส่งสัญญาณแปลกๆมาหลายครั้งอย่างที่เล่าให้ฟังใช่ไหมครับบริเวณ 1,650 เนี่ย มันออกอาการแปลกๆมาอยู่ 2-3 เรื่องนะครับเช่นว่าเนี่ยมันพยายามที่จะผ่าน 1,650 แต่ว่า วอลลุ่มเนี่ยมันไม่ตามมาด้วยนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ผิดปกตินะครับซึ่งอย่างที่เล่าให้ฟังหลายๆครั้งว่าเวลาเราเข้าแนวรับสำคัญหรือว่าแนวต้านสำคัญเนี่ย วอลลุ่มเนี่ยนะครับมันจะ มีผลมากนะครับกับการผ่านแนวนะครับหรือว่าหลุดแนวตัวนั้นนะครับ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเห็นว่ามันพยายามผ่าน 1650 นะแต่ว่า วอลลุ่มการซื้อขายมันไม่ยอมตามมามันกลับเป็นภาพที่ลดลงนะครับแต่ว่าในระหว่างสัปดาห์นะไอ้จังหวะที่มันหลุด 1650 นะสิ่งที่พวกเราเห็นคือวอลลุ่มแต่มันกลับถาโถมนะครับคือพอไม่ผ่าน 650 นะเวลาลงนะมันกลับลงเป็นภาพของการถาโถมไงซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ส่งสัญญาณแปลกๆนะครับส่วนอันที่2นะครับในเชิงของภาพเทคนิคเองเนี่ยนะครับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคเขาก็พยายามเริ่มชี้เห็นแล้วว่าช่วงตั้งแต่กลางสัปดาห์เนี่ยมันเป็นภาพของ divergence นะครับก็คือลักษณะที่ว่า ตัวของดัชนีเนี่ยมันซึมขึ้นนะครับแต่ว่าตัวของ indicator อย่างตัวของ Relative Strength Index หรือที่เรียกว่า RSI เนี่ยมันเป็นภาพของการปรับตัวลงนะครับเพราะงั้นเวลาดัชนีขึ้นนะครับแต่ indicator มันไม่ขึ้นด้วยแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าภาพ divergence ซึ่งเป็นภาพที่ขัดแย้งกันนะครับมันจะต้องมีใครสักคนแหละที่พลาดสุดท้ายนะครับตัวของ Index มันก็ไปไม่ไหวนะครับก็ม้วนตัวลงมาตามตัวของ indicator อย่าง RSI ในที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ในสัปดาห์ที่ผ่านมามันก็เลยเป็นสัปดาห์ที่เป็นกระทงเลือดนะแล้วก็เป็น Red Friday ของตลาดหุ้นไทยนะครับโดยในวันศุกร์เนี่ยนะครับ Set Index เราก็ปิดลบไป 38 จุดนะปรับตัวลงถึง 2.3% นะครับก็ปิดที่ 1,611 จุดกลมๆนะครับซึ่งข่าวที่มากระแทกในวันศุกร์เนี่ยนะครับมันก็เป็นข่าวเรื่องของการ พบการแพร่ระบาดนะครับของ ไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่นะครับชื่อว่าโอไมครอนนะครับซึ่งเขาบอกว่ามาจากฝั่งของ แอฟริกานะครับซึ่งข่าวในช่วงเช้าวันศุกร์เนี่ยมันออกมาในลักษณะที่ว่า อนามัยโลกเองก็ใช้คำว่าน่ากังวลนะเพราะว่าเขาก็บอกว่าเบื้องต้นน่ะเห็นภาพคร่าวๆว่ามันจะเป็นการแพร่ระบาดที่ รวดเร็วกว่าสายพันธุ์เดลต้านะครับแล้วก็กังวลว่าไอ้วัคซีนที่เรามีกันอยู่ในโลกเราวันนี้จะเอาอยู่หรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับมันความกังวลแบบนี้มันก็เลยกลายเป็น ภาพของความเสี่ยงนะนักลงทุนก็เลยเลือกที่จะว่าถือเงินสดกันดีกว่าก็เลยเป็นภาพของการขายหุ้นกันนะครับเพื่อลดความเสี่ยงตัวนี้นะครับ ซึ่งอย่างที่เราเห็นมาโดยตลอดในสัปดาห์ที่ผ่านมาคือ มันเหมือนว่าดัชนีนะครับ index นะครับหรือแท่งเทียนเนี่ยมันเหมือนมันจะรู้ล่วงหน้านะคือ มันก็ไม่ยอมขึ้นนะครับว่าแม้ว่าพยายามจะแบบดันกันทุกคนนะแต่สุดท้ายเนี่ย มันก็ไปไม่ไหวนะครับซึ่งมันก็อาจจะเป็นการสะท้อนเรื่องของกฎ3ข้อนะใครที่เป็นสายเทคนิคก็จะ รู้ว่ากฎพื้นฐานของการดูกราฟเทคนิคเนี่ยมันจะอยู่3ข้อ ซึ่งข้อที่1เป็นข้อที่สำคัญมากเขาบอกว่า ราคาเนี่ยนะครับมันสะท้อนทุกสิ่งทุกอย่างละ ทั้งในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานในเรื่องของความคาดหวัง ในเรื่องของข่าวข้อมูลภายในนะครับข่าวนู่นข่าวนี่คือสารพัดทุกอย่างนะมันสะท้อนไว้ในราคาหมดแล้วนะครับอันที่2คือตัวของดัชนีราคาหุ้นอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเคลื่อนไหวแบบมีแนวโน้มนะครับไม่ใช่กระโดดไปมานะครับแล้วก็อันสุดท้ายคือประวัติศาสตร์อ่ะมันจะซ้ำรอยเสมอ นะครับเพราะงั้นการที่เราเห็นตัวของ Index ในสัปดาห์ที่ผ่านมาคือมันไม่ยอมขึ้นมันไม่ยอมขึ้นอ่ะ ผมว่ามันอาจจะเป็นภาพของกฎข้อที่1ก็ได้ว่าราคาดัชนีเนี่ยหรือ Set Index เนี่ยมันพยายามสะท้อน บางสิ่งบางอย่างว่ามันมีความเสี่ยงอยู่ข้างหน้านะในเรื่องของการแพร่ระบาดหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นพร้อมกันในวันศุกร์คือพอข่าวมันออกมาชัดเจนว่าเฮ้ยมันเริ่มมีปัญหาละ นะครับมันก็เป็นภาพของการเทกันลงมาเลยนะครับ คราวนี้ในภาพของสัปดาห์เนี่ยจะเห็นว่า Set Index เนี่ยนะครับมันก็ปรับตัวลงประมาณสัก 2% นะครับส่วนมูลค่าการซื้อขายโดยเฉลี่ยเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก 93,500 ล้านบาทต่อวันนะซึ่งเป็นมูลค่าการซื้อขายที่เพิ่มขึ้นนะครับ 12% โดยเฉลี่ยจากเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านะครับมันก็เลยกลายเป็นภาพที่ว่า สัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่ลงพร้อมกับวอลลุ่มดังนั้นนะครับบทเรียนที่สำคัญนะครับของตลาดหุ้นในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือว่า เรื่องของการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นหรือว่าดัชนีนะครับราคาน่ะมันเป็นตัวบอก direction คือทิศทางน่ะถูกต้องละนะครับแต่ว่าตัวที่จะ confirm ว่ามันไปจริงหรือไม่จริงเนี่ยมันคือตัว volume นั่นเองนะครับงั้นอย่างในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ไหมฮะ SET Index พยายามขึ้นนะครับแต่ volume มันไม่มาด้วยนะฮะมันก็เป็นการบอกว่าเนี่ยมันไม่ใช่ขึ้นจริงละนะครับแต่ว่าพอท้ายสัปดาห์จังหวะที่เซ็ตมันลงเนี่ยครับมันลงพร้อม volume จริงๆเลยแบบเนี้ยอันเนี้ยมันก็เป็นการ confirm ว่าเป็นภาพของการลงจริงนะครับเพราะฉะนั้นสูตรสำเร็จสูตรนี้นะ price กับ volume นะยังคงเป็นความจริงเสมอนะครับจำเอาไปใช้ในรอบถัดไปนะครับ คราวนี้มาดูภาพของ Fund Flow กันบ้างนะครับในภาพของสัปดาห์นะครับนักทุนต่างชาตินะก็ขายสุทธิไป 3,000 กับ 45 ล้านบาท แต่ว่าถ้าเกิดดูเฉพาะวันศุกร์นะแกก็ปาหนักมากเลยขายไปวันเดียวนะ 6,000 กับอีก 91 ล้านบาท ส่วนนักทุนสถาบันนะครับทั้งสัปดาห์เนี่ยขายไปสุทธิประมาณสัก 5,979 ล้านบาทนะครับเฉพาะวันศุกร์วันเดียวเนี่ยขายไป 3,462 ล้านบาทนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปดูพฤติกรรมของนักทุนต่างชาตินะจะเห็นว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นฝั่งของสลับซื้อสลับขายกันทั้งสัปดาห์นะ แล้วก็มาเทกันหนักๆวันเดียวคือวันศุกร์นะครับพร้อมๆกับกองทุนที่เทด้วยดังนั้นนะครับมันก็สามารถตีความได้ว่านักลงทุนต่างชาติแล้วก็นักลงทุนสถาบันในประเทศเนี่ยนะครับก็คงจะรู้ข้อมูลนะครับของเจ้าโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่โอไมครอนเนี่ยพร้อมๆกันนะครับก็เลยกลัวพร้อมกันก็เลยเทพร้อมกันในช่วงของวันศุกร์นะครับซึ่งประเด็นที่ผมว่าฝรั่งกับนักทุนสถาบันเขากลัวอยู่ตอนนี้ก็คือว่ากลัวว่าจะเกิดการล็อกดาวน์อีกรอบหนึ่งหรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่ได้มีประเด็นเหล่านั้นนะแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยใช่ไหมก็ถ้าเกิดว่ามันล็อกดาวน์มานะมันก็จะทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจอ่ะมันก็จะหยุดลงอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงนะเหล่าพวกนักทุนสถาบันในประเทศและก็ต่างชาติก็ลดน้ำหนักในการถือพวก risky asset นะครับหรือว่าสินทรัพย์เสี่ยงนะครับซึ่งสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยมันก็มีอันได้แก่พวกของหุ้นนะครับอนุพันธ์ต่างๆนะครับเรื่องของสินค้าโภคภัณฑ์รวมถึงพวกของคริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับเราก็จะเห็นแรงขายในสินทรัพย์ประเภทนี้ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับซึ่งถามว่าผิดปกติไหมก็ต้องบอกว่าไม่ผิดปกตินะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ความเสี่ยงมันเริ่มมากกว่าที่เขาคาดไว้แบบนี้นะฮะมันก็ต้องมีการลดน้ำหนักลงมานะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ที่ความเสี่ยงมันอยู่ในระดับที่เขาคาดการไว้อยู่แล้วนะไอ้สินทรัพย์พวกนี้มันจะถือได้ดังนั้นการขายในรอบนี้นะครับมันเกิดมาจากความเสี่ยงที่มันมากกว่าเขาคาดไว้ก่อนหน้านั่นเองนะครับ ซึ่งเวลาขายพวกนี้นะครับเอาเงินไปไว้ไหนนะครับเขาก็ต้องไปเอาไปพักไว้ที่สินทรัพย์ที่เรียกว่าปลอดภัยนะครับก็อย่างเช่นพวกของตราสารหนี้นะครับแล้วก็เรื่องของทองคำเป็นต้นนะครับอย่างตัวของตราสารหนี้เองนะครับพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ10 ปีเนี่ยก็เรียกว่าบอนด์ยิลด์ลดลงอย่างรวดเร็วเลยนะครับจาก 1.6% นะครับไปเหลือ 1.48% ภายในวันเดียวนะก็แสดงว่าคนไปซื้อพันธบัตรเยอะมากมันเลยทำให้บอนด์ยิลด์มันแคบลงนะครับส่วนทองคำเองนะครับมีจังหวะเด้งไปถึง 1,800 เหรียญนะจาก 1,780 นะครับก็อันนี้ก็เป็นการสะท้อนภาพชัดเจนว่าคนนะครับรู้สึกว่าความเสี่ยงมันเริ่มมากกว่าที่เขารับได้ละเขาก็เลยขายพวกสินทรัพย์เสี่ยงแล้วก็เข้าไปหาพวกสินทรัพย์ปลอดภัยนั่นเองนะครับ คราวนี้มาดูหน้าหุ้นกันบ้างนะครับตอนวันศุกร์เนี่ยหน้าหุ้นนี้อาการหนักมากเลยที่ปรับตัวลงแรงๆนะครับก็จะเป็นหุ้นลักษณะของ domestic play นะก็คือทำมาหากินในประเทศกับพวกของหุ้นที่เป็นสไตล์เปิดเมืองเนี่ยเรียกว่ามอบตัวกันโดยสดุดีเลยนะครับอย่างหุ้น CPO เนี่ยปรับตัวลง 2.4% นะครับ BEM กับ BTS นี่หากินในประเทศชัดเจนเลยก็ลบไป 3% นะครับอย่างกลุ่มเปิดเมืองท่องเที่ยวเนี่ยก็ลงกันเละเทะเช่นกันนะครับ CENTEL เอราวัณ มิ้นนะครับ AWC ที่เป็นสายโรงแรมต่างๆเนี่ยลงกันโดยเฉลี่ย 5% แล้วก็รวมถึง AOT ด้วยนะครับก็ปรับตัวลงถึง 6% นะครับในขณะที่ตัวที่เป็นตัวแทนเศรษฐกิจนะครับของบ้านเรานะครับก็คือกลุ่มธนาคารก็ปรับตัวลงด้วยเช่นกันนะครับก็ลบไป 3% นะครับเรื่อง X เนี่ยลืมไปก่อนนะครับส่วนกลุ่ม ICT เนี่ยอาจจะดูว่าลบน้อยกว่าเพื่อนนะลบเพียงแค่ 2% นะครับเพราะว่ามันมีประเด็นเรื่องของการควบรวมมีเรื่องของราคา tender ที่มันค้ำคออยู่ก็เลยทำให้มันยืนได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าแม้ว่าจะมีหุ้นที่ปรับตัวลงนะมันก็มีหุ้นที่ปรับตัวขึ้นเช่นกันมันก็กลับไปที่หน้าหุ้นเดิมนะเป็นหน้าหุ้นที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของโควิด -19 ก็ยังมีตัวอย่างโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะก็ปรับบวกมา 5% โรงพยาบาลจุฬารัตน์ขึ้นมา 4% รวมถึง STGT ถุงมือยางนะขึ้นมาเลย 10% นะครับสุดท้ายนะครับมาดูว่าสัปดาห์หน้านะครับจะมีประเด็นอะไรกันบ้างนะครับจริงๆในสัปดาห์หน้านะครับมันจะมีประเด็นในเรื่องของเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะนะครับจะมีการรายงานตัวเลขดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตนะครับของประเทศจีนนะครับที่อเมริกาก็จะมีการรายงานดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับแล้วก็มีประธานเฟดนะครับโจโรม พาเวลก็จะขึ้นให้ถ้อยแถลงกับสภาด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ แนวโน้มเศรษฐกิจนะครับแนวนโยบายทางด้านการเงินต่างๆแล้วก็วันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับก็จะมี MSCI Rebalance กันนะครับแล้วก็จะมีประชุมของ OPEC ด้วยนะครับในสัปดาห์หน้าเพราะจะเห็นว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเชิงของเศรษฐกิจโอ้โหมีเรื่องให้พูดคุยกันเยอะนะครับแต่นาคิดว่ารอบนี้เนี่ยนะครับคงจะไม่ค่อยมีผลอะไรกับตลาดเท่าไหร่เพราะว่าผมว่าตอนนี้ตลาดเขากำลังเฝ้าดูอยู่2เรื่องนะครับเรื่องที่1ก็คือว่าเขากำลังดูผลการศึกษานะครับเพราะว่า WHO นะเขามีการพูดคุยกันนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็เท่าที่จับประเด็นได้นะคือเขาพูดในลักษณะว่าจะต้องใช้เวลาศึกษากันอีกสักนิดนึงครับโดยนักวิทยาศาสตร์ของ WHO เองครับแล้วก็เรื่องของบริษัทยาวัคซีนต่างๆนะเขาบอกว่าประมาณสัก2สัปดาห์นะถึงจะรู้ผลว่าไอ้วัคซีนที่เรามีอยู่วันนี้นะครับมันดีพอที่จะสู้กับเรื่องของโควิดนะครับสายพันธุ์ใหม่ตัวนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็จะศึกษากันว่าไอ้ตัวของ โอไมครอนตัวนี้นะครับมันจะมีความร้ายแรงรุนแรงกันมากน้อยขนาดไหนนะก็เขาบอกว่าประมาณสักภายใน2สัปดาห์นะเราก็จะเห็นความชัดเจนตัวนี้นะส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ต้องจับตาก็คือว่าแล้วรัฐบาลต่างๆนะครับจะมี reaction นะครับในเชิงของการเปิดเมืองปิดเมืองอะไรกันยังไงหรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้เห็นล่าสุดก็จะมีอิสราเอลละที่เรียกว่าเตรียมที่จะปิดประเทศแล้วแต่ว่าประเทศอื่นยังเป็นลักษณะของการเรียกว่าปิดเรื่องของการเดินทางในบางเส้นทางที่มีความเสี่ยงอะไรอยู่นะก็คงจะต้องจับตาประเด็นนี้ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น keyword สำคัญนะครับของสัปดาห์นี้คือว่า ตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยคงจะไม่ได้มีผลอะไรมากไปกว่านะครับ keyword สำคัญคือไอ้2สัปดาห์เนี่ยนะครับเราจะเห็นความชัดเจนเรื่องของโอไมครอนละว่ามันจะทำร้ายนะครับเศรษฐกิจที่กำลังจะฟื้นตัวของโลกเราได้แค่ไหนอย่างไรหรือเปล่านะฮะดังนั้นนะครับในช่วง 1-2 สัปดาห์นี้ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์สำหรับการลุ้นกันอย่างเดียวเลยนะครับเรื่องเศรษฐกิจตัวเลขเนี่ยเอาไว้ก่อนนะครับไปลุ้นเรื่องของการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์ละกันว่า ภาพมันจะเป็นยังไงนะครับ คราวนี้นะครับสำหรับตัวอย่างแผนการเทรดในสัปดาห์หน้านะครับผมก็ตั้งข้อสังเกตนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาอยู่2จุดนะครับ จุดที่1คือถ้าเราจำได้นะคือข่าวเนี่ยมันมาช่วงของคืนวันพฤหัสนะครับซึ่งก็คือเป็นเช้าวันศุกร์ของพวกเรานะครับซึ่งตอนคืนวันพฤหัสน่ะตลาดหุ้นอเมริกาเขาปิดไง แล้วเช้าวันศุกร์น่ะมันเป็นเช้าที่ทั่วโลกเนี่ยก็เสพข่าวตัวนี้เข้าไปนะครับดังนั้นสิ่งที่เราจะเห็นก็คือว่าบ้านเราเนี่ยเราเล่นก่อน อเมริกานึกออกไหมคือเอเชียในวันศุกร์เนี่ยเราลบไปประมาณสัก 1.7% โดยเฉลี่ย ยุโรปเนี่ยนะลบหนักหน่อยนะครับลบไป 4% นะครับส่วนอเมริกาเนี่ยเปิดมาวันศุกร์นะครับคือเล่นหลังเพื่อนนะครับแถมเล่นแค่ครึ่งวันด้วยนะครับเพราะเขาหยุดนะครับต่อเนื่องจากเรื่องของวันขอบคุณพระเจ้าเนี่ยนะครับอเมริกาเนี่ยติดลบไปประมาณสัก 2.5% นะครับเพราะจะเห็นว่า1คือเอเชียกับยุโรปเล่นก่อนแล้วลบนำไปแล้วนะครับแล้วอเมริกาค่อยเปิดตามขึ้นมาแล้วก็ลบตามลงมาอเมริกาลบไป 2.5% นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเอเชียยุโรปเล่นก่อนอเมริกานะครับงั้นผมว่าพรุ่งนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องจับตาดูคือเราเนี่ยนะครับดูดาวโจนส์ฟิวเจอร์เป็นสำคัญเลยว่าเปิดมาเนี่ยดาวโจนส์ฟิวเจอร์เนี่ยมันเล่นทางไหนนะครับคือมันอาจจะเล่นในลักษณะของการเด้งเลยก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นชี้ภาพว่าจะลงต่อนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่จะตัวชี้วัดว่าวันจันทร์นะฮะตลาดหุ้นเอเชียหรือยุโรปเนี่ยจะเล่นทางไหนเนี่ยต้องดูดาวโจนส์ฟิวเจอร์เป็นสำคัญเลยเพราะเราก็ต้องยอมรับว่าตลาดหุ้นที่อเมริกาน่ะมันเป็นตลาดที่ใหญ่มากและมันเป็นตัวที่ชี้นำนะครับ direction ของตลาดหุ้นทั่วโลกได้นะครับเพราะพวกนี้ง่ายๆเลย ตื่นเช้ามาเปิดดูดาวโจนส์ฟิวเจอร์ก่อนว่าเขามองทางไหนนะครับเราจะได้เลือกทางถูกนี่คือเป็นข้อสังเกตที่1นะครับจากที่เห็นเมื่อวันศุกร์นะครับ ส่วนข้อสังเกตที่2เนี่ยผมดูไปที่หุ้น AOT นะครับคือถ้าใครดู AOT จะเห็นว่าตอนวันศุกร์เนี่ยนะครับ AOT เปิดมานะลบ 4% เลยนะครับคือเปิดที่64 บาทถ้วนกระโดดลงพุ่งหลาวลงมาเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือ AOT เนี่ยปิดตอนเย็นน่ะปิดที่63 บาท นะครับคือลบไป 5.5% แปลว่าถ้าเราไปดูราคาเปิดที่64นะครับแล้วปิดที่63อ่ะแปลว่าระหว่างวันอ่ะ AOT ลงมาเพียงแค่ 1.5% เองนะครับจากราคาเปิดนะ แสดงว่าลงไม่เยอะนะลงไม่เยอะจากราคาเปิดลงมาเพียงแค่ 1.5% เพราะฉะนั้นอันนี้มันอาจจะพอสันนิษฐานได้ว่า AOT เนี่ยลงมารอละนะครับเรื่องความเสี่ยงปิดเมืองอะไรพวกนี้นะซึ่งมันก็อาจจะคล้ายๆกับเซตอะนะครับคือว่าลงมารอเด้งหรือว่าลงมารอที่จะลงต่อนะครับเพราะงั้นอันเนี้ยก็เป็นภาพที่ confirm ประเด็นแรกที่ตั้งข้อสังเกตของภาพตลาดเอเชียแล้วก็ยุโรปละนะครับว่า1มันเล่นมาก่อนละมันลงมารอละเพราะงั้นตัวที่เป็นชี้วัดสำคัญมากๆสำหรับวันพรุ่งนี้ก็คือตัวของดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับเพื่อนๆที่เรียกว่าขายทำรายการตั้งแต่ 1,650 เนี่ยผมว่าตอนนี้สบายตัวละนะครับกระสุนเต็มมือแล้วนะครับก็พร้อมที่จะสู้ตลาดละเพราะงั้นพรุ่งนี้จะสู้ไม่สู้นะก็ดูดาวโจนส์ฟิวเจอร์ตอนเช้าก่อนว่ามันจะเป็นภาพไหนนะครับแต่ว่าถ้าดาวโจนส์ฟิวเจอร์เนี่ยมันเลือกชี้ลงต่อนะถ้ามันเป็นภาพเนี่ยนะครับก็คงจะต้องไปดูที่แนวรับสำคัญนะครับคือบริเวณ 1,600 ถ้วนๆนะครับเป็นแนวรับจิตวิทยาว่าตรงนั้นจะเอาอยู่ไหมนะครับคือนอกจากจะดูว่ามันเป็นแนวรับจิตวิทยาแล้วนะต้องดูการข่าวประกอบด้วยว่ามันมีข่าวอะไรเชิงบวกเข้ามาเรื่องของโอไมครอนเข้ามาสนับสนุนหรือเปล่านะครับคือถ้ามันลงมาแถวแถว 1,600 อ่ะแต่ว่ายังไม่มีข่าวด้านสาธารณสุขอะไรเข้ามานะครับในเชิงบวกนะผมว่ามันก็อาจจะแบบ เป็นจุดที่สู้ไม่ได้เต็มตัวมากนักนะอาจจะเป็นแบบจุดแรกๆที่อาจจะแบบลองแหย่ไม้ขำๆดูก่อนนะครับต้องยอมรับว่าช่วงนี้นะครับการข่าวสำคัญมากกว่าแนวรับแนวต้านละนะครับ ซึ่งเรื่องแบบนี้นะครับอย่างที่เคยสอนให้ฟังหลายครั้งว่าคือตลาดหุ้นเนี่ยเพื่อนๆนักทุนคือบางจังหวะนะครับ technical analysis แนวรับแนวต้านน่ะจะมีบทบาทสำคัญมากแต่ว่าบางจังหวะพวกนี้ไม่มีผลเลยจะเป็นเรื่องของการข่าวหรือบางจังหวะเองการข่าวก็ไม่มีผลนะแนวรับแนวต้านก็ไม่มีผลแต่ valuation ปัจจัยพื้นฐานมีส่วนสำคัญที่สุดเพราะงั้นแต่ละช่วงเวลาของตลาดหุ้นนะเพื่อนๆประเด็นต่างๆที่เราเอาไว้พูดคุยกันนะครับเทคนิคบ้างพื้นฐานบ้างฟันโฟบ้างข่าวสารบ้างแต่ละช่วงเวลาเนี่ยบทบาทของแต่ละตัวน่ะมันจะมีไม่เหมือนกันนะครับบางช่วงเวลาตัวนี้มีบทบาทมากบางช่วงเวลาไม่มีบทบาทเลยอย่างเงี้ยเพราะงั้นเราต้องพยายามจับจุดถูกว่าช่วงเนี้ยตลาดกำลังโฟกัสเรื่องอะไรอยู่เราจะได้เรียกว่าตามประเด็นได้ทันและจะได้ action ได้ก่อนนะฮะ เอาละครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็แนะนำรายการให้นะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้ช่วงค่ำๆครับสวัสดีครับ
หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ